สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจ้าของเพลงมาเอง เรามีอะไรเหมือนกันสองอย่าง โป้ โยคีเพย์บอยโพสต์ถึงทิมพิธา หลังร้องเพลงคืนนี้ขอหอม ทำเอาสาวๆหลายคนกรี๊ดสนั่นเลยค่ะสำหรับว่าที่นายกอย่างทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ก่อนหน้านี้ไปดีดกีตาร์ร้องเพลง คืนนี้ขอหอมในรายการกรรมกรข่าว คุยนอกจอ ซึ่งเพลงนี้ทิมเผยว่าเป็นเพลงโปรดของลูกสาวอย่างน้องพี่พิมพ์ ล่าสุดทางด้านของโป้ โยคีเพลย์บอยเจ้าของเพลงคืนนี้ขอหอม ก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงทิม หลังจากที่ได้เห็นคลิปที่ทิมร้องเพลงของตัวเองในรายการ โดยโป้เผยว่าสิ่งที่มีค่าเหมือนรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมคือ การที่เพลงของเราได้เข้าไปพัวพันกับชีวิตของคุณหลายๆคน ได้เข้าไปอยู่ในช่วงเวลาที่มีคุณค่าของคุณแบบนี้ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจากใจ วันนี้ผมรับโทรศัพท์จากทุกคนในบ้านว่าว่าที่นายกพิธาร้องเพลง แฮชแท็ก คืนนี้ขอหอม ออกข่าวทีวีช่องสาม ซึ่งจริงๆหลายคนส่งข้อความมาบอกพี่ทุกช่องทางตั้งแต่เช้า หลังรายการกรรมกรข่าว ผมก็ปลื้มมากที่ผู้นำของเราเก่งรอบด้านเหมือนกับทุกๆคนครับ แต่ที่ปลื้มที่สุดก็คือ การที่คุณพิธาบอกว่า เพลงนี้ร้องให้น้องพี่พิมพ์ และน้องพี่พิมพ์ชอบเพลงนี้ด้วย ที่แน่ๆเรามีอะไรเหมือนกันสองอย่างคือ เราชอบดนตรี และทุกครั้งที่ร้องเพลง ผมก็นึกถึงลูกสาวเหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติมากๆครับ ขอให้เครดิตกับเจ้าของทำนองเพลงนี้ด้วยครับ เพื่อนผมชื่อของมงคลครับ คนนี้คือสุดยอดกีตาร์ fingerstyle ถ้าได้ฟังคุณพิธาน่าจะชอบครับ เป็นเรื่องราวที่น่ารักและซึ้งมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทั้งสองคนมีความเหมือนกันตั้งสองอย่างก็คือ ชอบดนตรีและเป็นคุณพ่อที่รักลูกสาวมากๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ